คุณผู้ชมครับจำได้ใช่ไหมว่าไพรินเนี่ยเขามาจากนครปฐมเขานั่งรถตู้เราก็ให้น้องโป้งย้อนกลับไปเลยฮะหาต้นทางเลยคุณผู้ชมฮะนั่นก็คือจากนครปฐม
อืม
โดยเราไปตรวจสอบจุดที่ไพรินต้องสตาร์ทจากนครปฐมเข้ากรุงเทพจุดนี้ก็คือรถมินิบัสนะฮะอยู่ด้านข้างองค์พระปฐมเจดีย์ไหนลองดูบรรยากาศสักนิดหนึ่งโดยวันนี้ครับคุณผู้ชมฮะเราเองเนี่ยไปตรวจสอบเห็นบอกว่าทุกคนจะต้องมีการซื้อตั๋วก่อนใช่ไหม
ใช่
วงจรปิดเคาน์เตอร์ขายตั๋วเนี่ยเห็นบอกว่าเอาจริงเขาจะมีวงจรปิดทุกตัวป่ะเม
ค่ะก็จะมีวงจรปิดคือสิ่งที่สำคัญเนี่ยนะคะเราค่ะเอ่อ
ตอนที่เราไปถึงตรวจสอบเนี่ยท่ารถมินิบัสแล้วก็ปรากฏว่าคุณผู้ชมครับทางทีมข่าวของเราเนี่ยที่บ้านไพลินเนี่ยจะไม่มีวงจรปิดแต่จะมีวงจรปิดตรงบริเวณปากซอยในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตอนทุ่ม ยี่สิบ อ่ะลองดูนะฮะ
อันนี้เป็นเสี่ยปุ๊เอาทองมาส่งกับไพรินค่ะ
ใช่มาส่งเพราะเมื่อกี้เสี่ยปุ๊แกจะออกจากเพชรบุรี
ใช่ค่ะ
แล้วแกจะเอาเสี่ยมาเออเอาทองมาให้ทางด้านนางไพรินนี่รถเสี่ยมาถึงแล้วนะฮะตอน
ใช่ค่ะ ทุ่มยี่สิบ
ทุ่ม ยี่สิบเสี่ยจะขับรถเบนซ์ฮะมาจากเพชรบุรีมาบ้านน้องไพรินที่นครปฐม
อืม
หลังจากนั้นทุ่ม ยี่สิบสี่ จะเห็นว่ารถเบนซ์เสี่ยปุ๊
ค่ะ
ออกจากบ้านจากน้องไพรินก็เสียก็แป๊บเดียวให้ทองเสร็จแล้วไปเลยเห็นไหมฮะหลังจากนั้นเราจะเห็นภาพของเสี่ยปุ๊ใช่ไหม
อ่าก็ส่งให้ ค่ะ เราจะเห็นหลังจากภาพของเสี่ยปุ๊ผ่านไปแล้วมาส่งตอนค่ำใช่ไหมคะของวันที่ยี่สิบเอ็ดก็คือประมาณทุ่มยี่สิบหลังจากนั้นเช้าวันรุ่งขึ้นคือยี่สิบสองพฤษภาคมไพรินจะออกไปแล้วค่ะ
อ่า นี่ต้องมีทองแล้วถูกไหมนี่นี่ฮะไพลินเดี๋ยวก่อนนะใครขับไปคนเดียวเหรอเมย์
ใช่ ใช่ เนี่ยค่ะ จะเห็นไพรินขี่มอเตอร์ไซค์ออกจากบ้านเพื่อพุ่งหน้าไปขึ้นรถมินิบัสที่องค์พระประถมเจดีย์
พระปฐมเจดีย์ เพราะเขาต้องขึ้นรถตู้อันนี้ขอเพลหยุดภาพหน่อยได้ไหมทีมงานต้องหยุดภาพถุงแกอยู่ไหนวะเนี่ยเออ
ใช่ ก็อาจจะห้อยอ๋ออยู่อาจจะอยู่ด้านหน้าตะกร้าหรือไม่ก็ห้อยหรือเปล่า
ถุงอยู่ไหน จะให้ห้อยอยู่ตรงข้างหน้าหรือเปล่า อันนี้ไพลินต้องบอกก่อนว่าไพลินเขาไม่ยอมพูดแล้วนะอันนี้เราต้องให้ความเป็นธรรมไพลินนะแต่ไพลินไม่ยอมเอ่ยปากอะไรทั้งสิ้นแล้วเนี่ยนะฮะ
อันนี้ไม่อันนี้เห็นไม่ชัด ค่ะ อืม ค่ะ
ประเด็นก็คือเราไปไล่บี้มาจนกระทั่งได้ภาพสำคัญมาสุดท้ายเราก็เลยพบว่าไพลินออกบ้านจริงๆเห็นถุงทองไหมตอนนี้
หลัง คือตอนนี้ยังไม่เห็นค่ะแต่เดี๋ยวขึ้นรถมินิบัสเดี๋ยวเราจะไปดูอีกทีนึง
ไม่เห็น อ่ะเดี๋ยวลองดูนะฮะนี่
เราไปตรวจอีกตามเส้นทางอีกสองเส้นทางคือน้องโป้งเนี่ยพยายามตามไปดูว่า
แป๊บหนึ่งสำคัญตรงนี้ที่เราให้ดูเพราะอะไรไหมฮะถ้าไพลินมาขึ้นมอเตอร์ไซค์กรุงเทพทำไมไพลินถึงเอาทองไว้บนตักแต่ตอนออกมาเนี่ยถุงทองเนี่ยมันอยู่ตรงไหน
อืม อืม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 
คำถามก็คือเมื่อคุณมากรุงเทพคุณเอาทองบนตักแต่ตอนออกมาทองอยู่ไหน ซึ่งเราก็ไม่รู้ไพลินอาจจะซุกใส่เสื้อแกก็ได้ถูกไหมเพราะเราก็ไม่เห็นทองนะฮะตอนออกมาเนี่ยถูกไหม
อืม
อ่านี่ฮะ
คือหลังจากนั้นเนี่ยนะคะก็คือที่เราให้ดูตามเส้นทางอีกสองมุมเนี่ยเพื่อจะดูว่าระหว่างทางไพรินไปแวะที่ไหนหรือเปล่าซึ่งเวลาที่ขึ้นรถเนี่ยประมาณ เจ็ดโมงสิบ ใช่ไหมคะแต่ว่าผ่านจุดนี้เนี่ยเหมือนกับว่าทิ้งช่วงทั้งหมดประมาณหกนาทีซึ่งต้องบอกอย่างนี้ไอ้ช่วงที่ออกจากบ้านกับช่วงที่อยู่ตรงนี้เนี่ยมันห่างกันระยะทางคือหนึ่งกิโลเมตร หนึ่งจุดห้ากิโลเมตรคืวามจริงก็คือถ้าวิ่งในความเร็วประมาณเนี้ยหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงหรืออะไรเนี่ยมันน่าจะประมาณสองนาที
อ ม อืม สองนาทีควรจะถึงแต่ไพลินใช้เวลาหกนาทีหกนาทีนะฮะ
อ่า หกนาที ค่ะแล้วก็ที่พี่พุทธถามถึงกระเป๋าทอง
หก เออ
คือทีมข่าวเนี่ยน้องโป้งสังเกตบอกว่าขาขึ้นรถที่ตะกร้าหน้ารถเนี่ยค่ะตะกร้าหน้ารถมีกระเป๋าสีดำวางอยู่
อืม
แต่ตอนทำทองหล่น ไม่ได้ใส่ทองไว้ในกระเป๋าสีดำนี้นะคือเป็นกระเป๋าสีขาว
อ๋อนี่เหรอ
แต่เราก็ไม่รู้อาจจะมีกระเป๋าสีขาวห้อยตรงไหนเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
ไม่เป็นไร มันเรื่องของเขาแล้วแต่ประเด็นคือหนึ่งเวลาทำไมขับช้า
อ่ะ ค่ะ
ซึ่งบางคนบอกเอาก็มันมีเร็วมีช้าก็ได้ถูกไหมฮะอันนี้อย่าไปพึ่งไปสนใจแต่คำถามคือทองน่าจะใส่ตะกร้าหน้ารถ
อืม อ่า
แล้วก็หลังจากนั้นก็จะไปขึ้นรถตู้
ใช่ไอตอนไปทึ่งรถมินิบัสเนี่ยค่ะเราจะเห็นกระเป๋าแล้ว
อ่าเราจะได้ภาพมาใช่ไหมตอนขึ้นรถอ่าดูแล้วนะฮะ
ค่ะ ตอนที่รถมินิบัสเนี่ยนะคะซึ่งทางคุณไพรินเนี่ย
นี่หลักฐานสำคัญที่เดียวที่แรกเฮ้ยทำไมพลุงพลังเนี่ย
กระเป๋ามีสองใบ
แป๊บเลยแล้วไอ้ตอนมาทำไมไม่เห็นพลุงพลังเลย
คือ เอออันนี้ไม่รู้
ใช่ไหมไหนต้องหยุดภาพตอนถือกระเป๋าหน่อยดิ เออเนี่ยหยุดหยุดหยุดเอาบาลงด้วยครับไม่ต้องให้บอกฮะสองใบนี่กระเป๋าสีดำแล้วมีกระเป๋าใบใหญ่อีกใบป่ะเม
ค่ะ ใช่อยู่ข้างหลังที่เป็นลายๆถ้าเกิดเป็นภาพเคลื่อนไหวเนี่ยคุณผู้ชมจะสังเกตเห็นชัดว่ากระเป๋าสีขาวจะมีลายแบบที่หล่นนะคะนี่เห็นไหมเห็นไหมมีลายแบบใบที่หล่นเนี่ยค่ะก็จะขึ้นมาแสดงว่ามีสองใบ
อ๋อ อ๋อเหรอ
หลังจากนั้นเราก็ไปตามจุดที่ลงรถมินิบัส
ไอ้เอาตรงนี้ก่อนขอตอนขึ้นแล้วเอาตอนขี่มอเตอร์ไซค์เอามาชนกันเป็นสองจอหยุดตรงนี้หยุดตอนกระเป๋าเนี่ยแหละ เอาให้ชัดที่สุดแล้วกันนะฮะเท่าที่จะขยับเมาส์ได้อะ ภาพอะ นี่ฮะ แล้วหยุดภาพตรงมอเตอร์ไซค์ด้วย เพราะกำลังจะบอกว่าคุณผู้ชมดูนะฮะ ตอนมาก็ไม่พลุงพลังนะเม
อืมคือกระเป๋าดำเนี่ยวางไว้ที่ตะกร้าหน้ารถอันนี้สังเกตทีมข่าวสังเกตเห็นแต่ว่าสีขาวไม่เห็นเราก็ไม่รู้ว่าแขวนอยู่มุมที่หลบหรือว่าวางอยู่ด้านหน้าตรงตรงที่วางขาหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ไงคะ
เออ อืม ซึ่งไพรินควรจะต้องพูดแต่ไพรินไม่พูดเราก็ไม่รู้จะทำยังไง
อืม ค่ะ
เราก็เลยต้องไล่บี้ทีละจุดอย่างที่น้องโป้งแกะสุดท้ายเราเห็นไพรินหิ้วกระเป๋าดอกขึ้นรถจริงๆ
ใช่
อ่ะกระเป๋าดอกขึ้นรถจริงๆแสดงว่าที่บอกว่ากระเป๋าดอกตกอ่ะ
มีสองใบค่ะ
แต่กระเป๋าดอกก็ใหญ่ใหญ่นะฮะ
อืม
ใช่ไหมแล้วถ้าตอนที่มันตกเนี่ย
ใช่
มันหายได้ยังไงวะแค่เสี้ยววินาทีอ่ะคุณผู้ชมฮะนี่เราเห็นกระเป๋าดอกเขาแล้วนะแบบตัวเต็มนะฮะ
อืม อืม ค่ะ
ไหนมีใช่ไหมตอนตัวหิ้วอ่ะเมื่อกี้ตอนเดินขึ้นอ่ะใบมันไม่เล็กนะฮะกระเป๋าดอกเนี่ย เนี่ยแล้วมันหายได้เพียงแค่เสี้ยววินาทีกระเป๋าหายแวบเลยกลางถนน หลังจากนั้นเมย์มีต่อไหมเชิญ
ก็มีตอนลงที่ปิ่นเกล้าค่ะตอนลงรถมินิบัสเราก็เช็คดูภาพตอนลงเนี่ยจะเห็นว่ากระเป๋าก็ยังอยู่ครบทั้งสองใบคือสีดำและสีขาว
อ่า
มันอาจจะมองไม่ชัดหน่อยเนี่ยนะคะ
เมื่อกี้
เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะตอนเดินลงไป ซึ่งเราก็ทำ
อ่าเพราะฉะนั้นเราก็เลยให้ดูข้อมูลแบบที่เราทำมาเลย
เออ ค่ะ
ฉบับเต็ม แสดงว่ากระเป๋าแกเนี่ยก็แบกมาตั้งแต่ต้นทางยันกระทั่งลงเออนี่ฮะนี่หลัก
ก็ยังมีสองใบ
เออขึ้นมอเตอร์ไซค์ป่ะ
ก่อนถ้าจะไป ขึ้นพี่วินมอเตอร์ไซค์
เอ้ย แล้ววินน่ะหาเจอยัง
เจอแล้วค่ะ คือพี่วินเนี่ย
ทำไมหาไวจังเดี๋ยวแป๊บนึงก็ได้
<laughs>
<laughs> เราก็ไปไวกันหาเจอคุณผู้ชมดูผังที่เราทำให้ดูใช่ป่ะ
ใช่ค่ะคือก็ยังอยู่
แต่กระเป๋ามันหายไปได้ไงอะเมลที่แปลกตำรวจก็แปลกใจว่ามันล่วงเสี้ยววินาทีอะหรือมันติดใต้ท้องรถจริงๆ
อืม
หลังจากนั้นครับเมเชิญฮะ
คือจุดที่น่าสนใจก็ไม่รู้ว่าพี่วินมอเตอร์ไซค์คนที่รับพี่ไพรินเนี่ยคือลุงเฉลียวเนี่ย
เออ เออ
คือไม่รู้ว่าแกจำไม่ได้หรือแกเห็นไม่ครบแต่จุดที่น่าสนใจคือลุงเฉลียวอายุหกสิบเอ็ดปีเนี่ยบอกว่าวันนั้นน่ะพี่ไพรินเรียกวินมอเตอร์ไซค์ตรงเนี้ยหน้าเมเจอร์ปิ่นเกล้าให้ไปส่งที่พาหุรัตน์แต่ลุงเฉลียวบอกแบบนี้เท่าที่สังเกตเห็น
เออเออ
พี่ไพรินแกถือกระเป๋าสีดำมาด้วยหนึ่งใบ
เอาแล้วดอกอ่ะ
ก็นั่นน่ะสิ
เฮ้ย
เราก็เลยไม่รู้ว่าเอ๊ะลุงแกจำไม่ได้แกสังเกตไม่เห็น
หรือคาดเคลื่อน
หรือคาดเคลื่อนหรือมันหายไปแล้ว
เพราะถ้าให้ความเป็นธรรมกับไพลินไพลินลงมามีสองใบดำกับดอกแต่ลุงบอกว่าเห็นดำไม่เห็นดอกใช่ไหม
อืม ค่ะ ใช่ เห็นดำหนึ่งใบแล้วหลังจากนั้นขับไปได้แค่ สองร้อยถึงสามร้อย เมตร พี่ไพรินก็บอกกระเป๋าหล่นให้ย้อนกลับไปหน่อยก็ย้อนสอนกลับไปแล้วเขาก็จ่ายเงินยี่สิบบาทแล้วลุงบอกว่าเห็นแกไป เอ่อไปหาแท็กซี่ที่จอดตรงนั้น สามสี่ คันไปคุยอะไรกับเขาก็ไม่รู้
แสดงว่าพอวนกลับแกขอลงเลย
อ่าใช่
เหมือนจะหาของเออก็แสดงว่าแกวาวุ่นอีกเหมือนกันแล้วแกก็คุยกับแท็กซี่
ใช่ค่ะ อ่า ใช่ ใช่ค่ะ
นี่ฮะ
อืมแกก็บอกว่าแกก็ไปให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่สน.บางยี่ขันเรียบร้อยแล้วเพื่อยืนยันความบริสุทธิ์ใจเพราะแกแค่ขับรถเท่านั้นไม่รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยค่ะ
มีเสียงของพี่แท็ก
พี่เฉลียวค่ะ
พี่เฉลียวนะฮะที่วันนี้เราก็ตามจนเจออีกเหมือนกันให้ดูช่องแปดนี่แหละครบที่สุดแล้วเนี่ยนะฮะเอาฟังเสียงเขาหน่อยฮะ
ค่ะ
มันมีเห็นกระเป๋าใบเดียวอ่ะ
สีอะไรจ๊ะพ่อ
เหมือนกับสีดำอ่ะ
อืมกระเป๋าใบเดียวเนาะสีดำ
ใช่
ขึ้นรถมาเขารับจากตรงไหนแล้วให้ไปส่งตรงไหนฮะ
ตรงตรงหน้าเมเจอร์บอกไปที่พาวรัตน์ไงเขาบอกว่ากระเป๋าเขาหล่นไง
กระเป๋าสีดำน่ะเหรอจ๊ะ
ไม่ใช่ไม่รู้ พ่อไม่รู้กระเป๋าไหนไง
เออแต่บอกว่ากระเป๋าหล่นื
อ มให้พ่อย้อนมาไงก่อนถึงเมเจอร์เลยสะพานลอยตรงเลยเซเว่นไง
ค่ะ อืมแล้วเจอกระเป๋าไหมคะพ่อ
ไม่รู้เขาเรียกแท็กซี่หลายคันน่ะว่ารู้ว่ารู้คันไหนเก็บพ่อก็ไม่รู้ไง
อืมแล้วจากนั้นก็คือเขาก็ลงจากรถเลยไม่ได้ขึ้นอีก
ใช่ไม่ได้ขึ้นพ่อเก็บค่ารถยี่สิบบาท
ค่ะ
เขาก็วนไปวนมาเขาโทรศัพท์อะไรเขารู้ว่า
แล้วเขาได้บอกไหมคะว่าในกระเป๋าเขามีอะไรบ้าง
ไม่มีเขาบอกของเขาหล่นน่ะ
บอกแค่นี้ย้อนกลับไปให้หน่อย
ครับ อืม
อืม
พ่อก็ย้อนไปบางทีรถวิ่งมา <coughs> มันก็เสียงกันน่ะ
เออเราก็ยืนยันเนาะว่าเราก็ไม่รู้เรื่องกับเขา
จริงเราไม่รู้เรื่องอ่ะ
อืม
<coughs> จริงพูดตรงๆอ่ะ
ค่ะ
เราหาเขาเรียกรถเราอ่ะตรงหน้าเมเจอร์อ่ะ ตรงป้ายรถเมล์อ่ะ
ค่ะก็ไม่รู้ของเขาไปหล่นอะไรตอนไหน
ใช
อื่มแต่ว่าตอนขึ้นรถมาเนี่ยมีกระเป๋าสีดำเนาะเป็นถุงผ้าใช่ไหม
ไม่รู้เห็นกระเป๋า ไม่รู้เห็นกระเป๋าสีดำเขาใส่แบบเสื้อเนี่ย
ค่ะอืม
เสื้อเกตสีดำอ่ะ
อืม
เขาว่าลุงกระเป๋าหล่นอ่ะ
อืม
ว่าวนวนให้หน่อย
คุณผู้ชมครับพอวันนี้เราไปเจอคุณลุงคือช่องแปดวันนี้เก็บจนลวดเลยนะฮะ
ค่ะ
เก็บจนแบบที่ว่าละเอียดที่สุดแล้วแหละคุณผู้ชมฮะ มันมีจุดเดียวเท่านั้นที่วันนี้คนทำข่าว มันหายแบบแวบเลยกระเป๋าลายดอกเนี่ยเพราะเมื่อกี้ถ้าเราย้ำภาพตอนที่น้องไพรินทำดอกตกเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมจะเห็นว่ามันปลิวจริง
อืม
ก็แสดงว่าไอ้ใบลายดอกอะปลิวจริงแต่เรามาดูภาพตอนไพรินขึ้นรถลงรถไอ้กระเป๋าดอกนี่ใหญ่มาก
อืม อืม
แล้วมันจะเป็นไปตามข้อสันนิษฐานไหมถ้าสมมติน้องไม่ได้โกหกนะ
อืม
ถุงผ้าลายดอกติดท้องรถ สองล้านเนี่ยแหละ
อืม
ติดท้องรถ แล้ววันนี้เอาจริงผมเชื่อว่าพี่บางยี่ขันกับชุดสืบนครบาลเนี่ยน่าจะไปล็อกรถสี่คันแล้ว
ค่ะ
เพราะว่ามันหายได้ไวมากแค่ไม่ถึงหนึ่งนาทีนะฮะ กระเป๋าลายดอกหายวับเลยฮะคาถนนแล้วมีรถสี่คัน เพราะเมื่อกี้เราจำลองแม้กระทั่งของตกหกขีดมันก็ปลิวได้บนถนน
อืม ค่ะ
ถูกไหม ขณะเดียวกันวันนี้เราก็พยายามถามไพรินแต่ไพรินไม่ยอมคุยอะไรเลย นี่ฮะล่าสุดเราไปเจอไพรัตเป็นผัวไพริน
ค่ะ
เราก็ถามว่าไพรัต ข้อเท็จจริงวันนี้มันเป็นยังไงบ้าง เนี่ย ปรากฏว่าคุณไพรัตเนี่ยตอนที่เราเจอเขาก็ไม่ค่อยอยากเปิดเผยเท่าไหร่นะฮะ บอกพี่ผมไม่รู้เรื่องทองเลยตอนที่น้องโป้งไปเจอเนี่ย
อืม
แล้วก็ไพรินไม่เล่าเฮ้ยก็แปลกนะ
อืม
ทำทองหายสองล้าน มันต้องบอกผัวนะคนเราพี่พี่พี่หนูทำทองเขาหายปรากฏก็ไม่บอกผัวฮะเมียผมก็ใช้ชีวิตปกติ
อืม
น้องโป้งก็เลยกระแสถามเขาเครียดไหมไพริน
อืม
อ๋อ ไม่เห็นเครียด เป็นเราเครียดตายเลยนะ
<chuckles> ใช่
อย่าว่าแต่สองล้านเลยฮะทอง
สองล้าน
ซื้อทองคำเปลวจะไปแปะองค์พระร้อยเดียวตกเนี่ยยังหาแทบตายเนี่ยนะฮะนี่ทองสองล้านตกแกไม่เครียดฮะส่วนเฮียปุ๊เจ้าของทองเขาก็มาส่งทองผมก็ไม่เคยเจอเพราะผมอยู่กันคนละบ้าน
อืม
กับเมีย มีเสียงพี่ไพรัตน์นะฮะสามีน้องไพรินฮะ
เฮียปุ๊เขาเอาของมาฝากพี่อยู่ด้วยไหม ไม่ได้อยู่ด้วยไม่ได้อยู่ที่บ้านนะครับ อ๋อ อ๋อแล้วปกติเฮียปูเขาก็มาทุกวันไหมฮะไอ้ทุกครั้งไหมฮะมาเองไหมฮะ
ไม่นานๆมา
นานๆมาที เออแล้วพี่เขียวแกเครียดไหมฮะพี่ไพลินนะ ตั้งแต่ที่ทองหายพี่รู้เรื่องยังฮะ
ไม่ไม่รู้ครับผมไม่ได้ถาม
อ๋อเขาไม่ได้บอกพี่ด้วยเหรอ
อ่า
อ๋อแต่ทุกทีถ้าถ้าเฮียปุ๊แกแกมาแกก็จะมาหาที่บ้านใช่ไหมฮะ คนเจ้าของทองอ่ะ อ๋อแล้วแล้ววันที่ยี่สิบสองพี่อยู่ไอ้วันที่ยี่สิบเอ็ดที่เขาเอาทองมาให้ตอนคืนพี่พี่เห็นไหมฮะได้เจอไหม แล้วแกพูดอะไรกับพี่บ้างไหมเรื่องของหายฮะ
ไม่ไม่เลย
ไม่พูดเลยแกเครียดแกอะไรไหม
ไม่ ผมไม่ไม่ทราบเลย
อ๋อแกไม่ค่อยได้บอกพี่ด้วย
คุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเปิดภาพตอนที่พี่ไพรินแกวนรถกลับเนี่ยนะฮะเนี่ยอันนี้คือตอนล่วง
อืม
วนรถกลับอีถุงผ้าหายอ่ะ
อืม
คืออันนี้เรางงมากว่าเฮ้ยมันมันไปไหนอ่ะ คุณผู้ชมฮะณวันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้คงต้องตามต่อพี่ๆรถสี่คัน
อืม
ถ้าพี่ๆดูช่องแปดอยู่พี่ไปแสดงตัวกับบางยี่ขันหน่อยนะครับเพราะไม่ฉะนั้นอย่าว่าแต่บางยี่ขันเลยชุดสืบนครบาลจะลงเองเนี่ยนะฮะว่าสองล้านอยู่ไหนล่าสุดวันนี้เราไปแถวบ้านไพรินเพราะไพรินไม่ยอมคุยกับใครเลยเมื่อกี้ผัวบอกดูเหมือนกับเมียผมไม่ค่อยจะเครียดเลยเนี่ยนะฮะล่าสุดแถวบ้านไพรินก็คือธันรดีคุณธันรดีเองก็บอกว่าเป็นเพื่อนบ้านกับไพรินมาสิบปีที่ผ่านมาไม่เคยเห็นว่าครอบครัวคุณไพรินจะเดือดร้อนแล้วคุณไพรินเนี่ยเขาจะขี่รถผ่านบ้านทุกวันสามีของคุณไพรินนี้ป่วยนะฮะ
ค่ะ อืม
ป่วยมาระยะหนึ่งแต่ไพรินเนี่ยแกเป็นคนดีเพราะเมื่อกี้เสี่ยปุ๊ยังบอกกับเราเลยเสี่ยปุ๊บอกเฮ้ยไพรินจริงเนี่ยเขาเป็นคนดีมากนะ
ค่ะ อืม
คือเขาเคยฝากทองเยอะกว่านี้ก็ไม่เคยมีปัญหานะฮะเป็นกิโลเลยก็ไม่เคยเกิดเรื่องเพราะฉะนั้นเพื่อนบ้านก็บอกเฮ้ยไพรินเขาคนดีจริง
ใช่ ค่ะ อืม
แล้วไม่มีปัญหาเรื่องเงินด้วย คำถามก็คือนั่นสิถุงดอกมันไปไหนอะตอนนี้ลองฟังเสียงเพื่อนบ้านเนี่ยฮะ
อืม
แต่ก่อนหน้านี้แกแกจะออกไปทำงานกี่โมงฮะ
ตอนออกก็ประมาณหกโมงกว่าๆไม่เกินเจ็ดโมงค่ะ
ครับ ขี่มอเตอร์ไซค์ไป
ใช่ค่ะ
เออแกก็ดำเนินชีวิตอย่างนี้ทุกวันเลย
ทุกวันค่ะ
ส่วนแฟนแก
พี่เขาไม่ค่อยแข็งแรงเขาป่วย
ป่วยเป็นไรฮะ
น่าจะโรคเส้นเลือดในสมองผ่าตัดแล้ว
อ๋อ อืมที่ผ่านมาแกมีปัญหาเรื่องเงินบ้างไหมครับพี่
ไม่ค่ะ
ไม่เคยมีเลย
ไม่มีค่ะ
อืมแล้วแล้วพี่เคยเห็นเฮียคนที่เขาเอาทองมาส่งมาฝากไว้ไหม
ไม่ค่ะ
อืมเมื่อวานเห็นข่าวรู้ว่าเป็นเขาตกใจไหมฮะ
ไม่รู้ข่าวเพิ่งจะรู้จากนักข่าวนี่ค่ะ
อ๋อเหรอ
ค่ะ
เออส่วนตัวพี่คิดว่าที่เขาบอกว่าหล่นตรงนั้นน่ะเป็นเรื่องจริงไหม
มัน
อืม
ก็น่า น่าจะจริงเพราะพี่เขาเป็นคนดีนะ
อืม
พี่เขานิสัยดี
อืมคือเขาไม่มีปัญหาเรื่องเงิน
ไม่ค่ะ
เออ
ผู้ชมครับคือถ้าวันนี้เราติดตามกันมาตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ยนะฮะแล้วก็หลักฐานทั้งหมดที่ช่องแปดได้เยอะที่สุดเนี่ยและเป็นที่แรกที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยเอาจริงๆคือณวันนี้ กระเป๋าเนี่ยมันถูกเดินทางมาจริงๆตั้งแต่นครปฐมมันถูกเดินทางมาจริงๆนะฮะแล้วกระเป๋าถามว่ามันตกจริงไหมมันก็เห็นว่าตก
อืม ค่ะ อืม
ส่วนที่ว่าข้างในจะมีทองเท่าไหร่อันนี้เราตอบไม่ได้แต่เสี่ยบอกว่า
ค่ะ
สี่สิบเก้าไพลินก็บอกหนูก็ไม่ได้แกะเพราะว่าเสี่ยแพ็คกล่องมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะฮะ
อืม อืม
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะได้ตามต่อเพราะทั้งหมดนี้ไพรินยังไม่ขอชี้แจงอะไรทั้งสิ้นนะครับเพราะไพรินเองเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาให้การกับตำรวจดีที่สุดนี่ฮะ
ค่ะ